มีอะไรก็บอกอยากจะอยู่ข้างนอกหรืออยากยังไงก็บอก
สามเจ็ดหกได้มาเตสายกำนัน
ครับนี่แล้วแต่ใครจะเอา
อันนี้มาจากไหนครับเลข ศูนย์เก้าห้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสรุปดีวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปดูไหโบราณอายุห้าร้อยกว่าปี อ่าแต่เมื่อวันที่หกที่ผ่านมานะขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงแบบ เฉียบพลันหรือไม่ได้ไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ชมนะครับแต่ว่าผมก็มาดูเอาดีกว่าลงช้าดีกว่าไม่ลงอะเนาะ <laughs> เมื่อวันที่หกที่ผ่านมานะครับที่บริเวณทุ่งนาบ้านสังแก่นะครับหมู่ที่หกตำบลแตนเนี่ยฮะจังหวัดสุรินทร์ก็มีคนไปขุดพบไหโบราณ อายุห้าร้อยกว่าปี มีตัวเลขด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูตัวเลขที่ชาวบ้านไปขอดูก่อนไปขุดพบไหเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันก่อนครับ
หน้าครับ อ๋อเจ้าของหน้า
พากันนั่งเฮ็ดอีหยังนี่อีแม่
อืม นั่งถ่าบ่ โอ้
ของไหโบราณ
ของดี
ของดีบะไหโบราณ
เอากำนัน
โอ้ทะเบียนรถเจ้าของด้วยกำนัน
กำนันตำบลแค่ตำบลแตน
ครับ
ขอซื้อ สามเจ็ดหกได้มาเตสายกำนัน
มือไปหยิบเองครับ
มือไปหยิบเอง <laughs> มือไปหยิบเอง โอ้นึกว่า อืม
ก็เห็นอยู่ในใจแล้วนั่นเห็นอยู่ในใจแล้ว
อ๋อเห็นอยู่ในใจแล้วสามเจ็ดหก
ซึ่งบริเวณที่ทุ่งนาตรงนี้นะครับเป็นบ้านสังแก่หมู่ที่หกตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านกำลังมุงดูนะครับกำลัง ที่เห็นบรรยากาศคือกำลังมุงดูไหโบราณที่ขุดพบนะเมื่อช่วงเที่ยงวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับซึ่ง ขุดพบบนพื้นที่นาของนางสว่างนะครับเจือเจือจันทร์นะครับอายุ เจ็ดสิบเอ็ดปีมีไหโบราณทั้งหมดนะครับอยู่แปดใบ ใบใหญ่ฮะใบใหญ่มีใบใหญ่นี่แปดใบใบเล็กนี่แปดใบนะครับรวมเป็นสิบหกใบด้วยกันซึ่งชาวบ้านก็ไปขุดพบพอไปขุดพบชาวบ้านรู้เนี่ยโอ้ก็แห่กันมาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนะครับบางคนก็มาอย่างอื่นมาขอมามาขอเรื่องสุขภาพมาขอเรื่องอื่นๆละแล้วแต่แล้วแต่เขาจะขอนะครับคือเอ่อเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะครับให้ดูบรรยากาศการ ว่าเออชาวบ้านเนี่ยได้ตัวไหนบ้างมีคนได้ตัวเลขนะครับมีคนได้ตัวเลขอยู่นะครับนี่เนี่ย
มีอะไรก็บอกอยากจะอยู่ข้างนอกหรืออยากยังไงก็บอก
ข้างข้างบนคืออะไรนะ เลข เก้าแปดหนึ่งบอก อ๋อ เก้าแปดหนึ่งเก้าแปดสอง ศูนย์เก้าห้า
ถ่ายดูถ่ายดูถ่ายดู
เมื่อกี้เห็นอยู่ไหเลข
เอาขวดนั่นออก
อ่าเอา
จะจับงั้นมา
ไหนไหนผมดู
บังไม่ได้
ไม่หนึ่งว่าเจ็ดเลย
นี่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 เห็นไหมนี่
อ้าว ทำไมโทรศัพท์มันแตกอย่างนั้นตา
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วโทรศัพท์มันเป็นอะไรข้างบนน่ะ
นี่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 เห็นไหมนี่ เห็นไหม
ไรคำแต่ป้าเห็นเป็นเลขหนึ่ง
เห็นเห็นเลขอะไรครับเนี่ย
ผมว่าเลขเจ็ดนะ
เลขเจ็ด
ครับ
เจ็ดใช่ไหม
ไปเห็นตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เห็นไหมนี่
นั่นนั่นเออนั่นใช่ใช่
นี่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 เห็นไหมนี่
เอาเอา
นี่
สรุปให้หน่อยสรุปให้หน่อย
ถ้าไม่เจ็ดก็หนึ่งแต่ผมว่าเจ็ดมากกว่า
เด้อ เอาเห็นเลขเจ็ด
ไหนไหนมาใกล้ๆเลยดิ
นี่นี่นี่สีแดงจนนี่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 เห็นไหมนี่
ใช่ใช่เออเห็นเห็น
เออนั่นแหละ
สรุป
เห็นตัวเดียวอ่ะนี่
เห็นตัวเดียวเลขอะไรครับอ่ะ
ไม่เจ็ดก็
อมรินอมรินสองสามสองมีแต่เลข
มาถามดูครับมีตัวเลขอะไรบ้าง
อ่านะครับเป็นไปได้หมดครับลอตเตอรี่ครับโอกาสพลิกชีวิตได้หมดครับ
อืม
ถูกรางวัลใหญ่นะครับ
อ๋อได้อะไรบ้างครับเนี่ย ไหนครับให้ดูบ้างครับเนี่ย
นี่แล้วแต่ใครจะเอานะ
อันนี้มาจากไหนครับเลข ศูนย์เก้าห้า
ยูทูบก็โมลื่นบอง
เออ ฮะ
สามสี่ โมลื่นทายลื่นบอง
เลขมาจากไหนก็ถามว่าเลขจากไหน
สองสามสี่นี่แหละหก
มาเอามาจากนู่นเลยค่ะ
อ๋อ
เจ็ดเจ็ดแล้ว
มาจากไห ศูนย์เก้าห้า
ข้างในนี่มีอะไรบ้างครับ
ไหนคือยังมามามาพอ
ก็
ไห
มาขุดปูครับ
ขุดปูค่ะ
ขุดขุดปูครับ
ขุดปูนาครับ
จักคน ขุดปูหน้าจักคนครับ
สามคนกับลูกเมียกับลูกสาวคนหนึ่ง
อ๋อ ก็ลูกสาวคนหนึ่ง ต้นอีต้นพ่อจะได้จัง
ตอนพอก็ตอนแรกก็ขุดตรงนานี่แหละก่อนเดินขุดมาเรื่อยๆ
อืม อือฮะ
ถึงตรงนี้
ครับ
ก็เจอรูปูรูหนึ่ง ผมก็ขุดไปสามครั้งครั้งหนึ่งสองสามแล้วก็ไปโดนโดนป๊อก
อืม
อ้าวหินหรืออะไรเนี่ยแต่แต่หินทำไมอยู่ลึก
อือฮะ
ผมก็เลย สับดูอีกทีอ้าวมันเริ่มกว้างขึ้น
อืม
พอดีขุดขุดแล้วเอามือคุยคุยดูอ่ะมันกลมกลมโค้งๆเหมือนไห
ครับ
ก็เลยค่อยๆขุดดึงออกมาทีนี้
อืม
เอาออกมาชิ้นหนึ่ง ยังไม่อีก
อ่ะชิ้นแรกนี่ใหญ่ไหม
ครับก็ ชิ้นใหญ่อันอันแปดอันนั่นแหละ
ใหญ่อยู่ค่ะแล้วก็
อ่าฮะ
เรียงกันสวยงามมากแล้วก็ติดติดกันค่ะเรียงเรียงกันยาวยาวเลยค่ะ
อ๋อเรียงกันเลยใช่ไหมติดกันเลย อ๋อ
แล้วก็ เอานี่ออกปุ๊บ แล้วก็เจอนั่นก็เอาออกก็ติดติดกัน
มีอยู่ติดติดกันเลยแหละเรียงแถวไปอย่างนี้
เรียงแถว
ขุดหลุมเดียวใช่ไหมขุดหลุมเดียว
ค่ะ ค่ะ
รวมเดียว
แล้วก็เหมือนเหมือนหอยหรือเปล่า
ค่ะน่า
ครับ
ก็ ใบเหมือนหอยแหละค่ะ
เหมือนหอย เหมือนหอยจำศีลอยู่ติดติดกันเนี่ย
เออ
ติดติดติดกัน
อ๋อเหมือนหอยจำศีลติดติดกันเลย
ค่ะ
อยู่เป็นเรียงแถวเลยแหละ
แต่ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้ค่ะ
นึกว่าไม่เยอะขนาด
ไอตอนแรกนี่เจอเจอ
เจออันเดียว
ค่ะ
เจออันเดียว
เจออันเดียวก่อนค่ะ
ครับไปโดนอันเดียวก่อนอัน
อันใหญ่
ค่ะ
ใหญ่
ใหญ่ก่อนใช่ไหม
ก็เลยเอาขึ้น
ค่ะ
ใหญ่จาก
อ้าวยังไม่หมด
อืม
ครับเอา เอาขึ้นไปขึ้นมานับไปก็อ้าวอันใหญ่แปดอันอันเล็กก็แปด
อ๋ออเล็กมาเจอทีหลัง
ไม่อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแหละ
อยู่ด้วยกันเลย
เลยค่ะก็เอาเล็กใหญ่ขึ้นทับกันอย่างนี้
อันเล็กอยู่ล่างๆอ่าใหญ่อยู่บนนี่ก็
อืม
ตามยาว
อืม
ก็ขึ้นมาแบบไหนก็สภาพแบบนั้นค่ะ
อืมแล้วหลังจากที่เจอเราไปบอกใครหรือว่ายังไงเอามา
ไม่ได้ ก็ ก็โทรไปบอกทางบ้านก่อนค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
เจอแบบนี้แล้วก็ เป็นโชคโชคดีของบ้านเรา
โชคดีของบ้าน
ค่ะ
คิดว่ามาให้โชคด้วย
ค่ะเคยมามาให้โชคค่ะ
อ๋อ เออเรา
ค่ะ
คือไอตอนแรกนี่เราคิดคิดคิดว่ายังไงเพราะเจอตอนตอนแรกอ่ะ
คิดว่าน่าจะมีทองอยู่ข้างใน
ก็หลายใบ
เนี่ยคิดว่ามีทองอยู่กันนะ
หลายใบค่ะกำลังคิดว่า
โอ้ โหสงสัยมีสมบัติแน่นอน
ต้องมีสมบัติแน่นอนเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมตอนนั้นตอนที่เจอ
ตอนตื่นเต้นอยู่ครับเจอ
ตื่นเต้นอยู่
อืม
ตอนแรกอ่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นอยู่
คงมีมีมีคงคงมีสมบัติแน่นอน
คุยคุยดีออกมากลมกลมโค้งๆอ่ะ
คงมีอยู่
อืม
น่าจะเป็นไหอะไรเพราะไม่ใช่หินแล้ว
อืม
ดูเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเราได้ได้ล้วงดูในข้างในมีอะไรไหม
ก็เอา ก็ไม่มีครับมีแต่
มีไม่มีใช่ไหม
ก็เทเทดูก็ไม่มีอะไรค่ะ
เศษดินแล้วก็มี
ไม่มีเลยไม่มีกระดูก
แต่ยังมี ใบหนึ่งละดินติดอยู่เยอะข้างใน
อ๋อ
นั้น
มันก็หนักอยู่
แต่ไม่ได้คุยดูเคลียร์ดู
อืม
ค่ะก็
อืม
เอาออกไหนก็สภาพนั้นค่ะ
อืมฮึก่อนที่เรามา ที่จะมาเจอมีอะไรแปลกๆกับก่อนที่มาเจอไหมมีความฝันมีอะไร
ก่อน ความฝัน
มีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ แต่วันนี้
ไม่มีครับ
แต่แต่วันนี้อยากมาขุดขุดตรงนี้แถวนี้ค่ะ เลยไปแล้วค่ะรถเลยไปแล้วค่ะ ถอยรถลงมา
อ๋อ เลยไปแล้ว
ค่ะ
แต่ก็อยากมาขุดตรงนี้
อยากอยากมาขุดตรงนี้ค่ะ
มันดนจิตดนใจใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะไปขุดตรงโค้งนู้นแหละ
อืม
ค่ะ
เมื่อวานก็ขุดอยู่ปูแต่แต่ไม่
เมื่อวานขุดตรงนู้นแล้วก็
ตรงนี้ยังไม่ได้เกี่ยว เกี่ยวตอนเย็น
อ๋อ เลยไปแล้วก็กลับมา
ถอยรถมาแล้วก็ลงมาจอดตรงนี้ก็
ครับถอยมาลงจอดตรงนี้แล้วมาหมาขุดดูแถวนี้ก่อน
อืมมันทำให้เราอยากมาตรง
ก็ได้ยัง
อยากมาค่ะ
นี้
ได้ประมาณสิบ
ทั้งที่
อืม
กว่าตัว
ที่บ้านก็มีงานอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้อยู่ก็รีบมา
ก็เลย เจอเลย
เหมือนกับอยากอยากมามาก
อืม อยากมามากตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เออ
เหมือนค่ะ
โดนเหมือนกับมีมีอะไรดลใจให้มา
ค่ะเหมือนมีอะไรดลใจ
อืม
ขนาดเลยไปแล้วยังต้องถอยรถกลับ
เลยเลยมาแล้ว
ขนาดเลยไปแล้วแหละเลยเลยไปถึงแล้ว
ค่ะ
อืม
ถอยมาจอดตรงนี้
อืม
ค่ะ
เหมือนมีอะไรเรียก
ครับ
แล้ว
เรียกกลับมานะ
พี่เชื่อเรื่องพวกนี้ไหมสิ่งลี้ลับอย่างนี้
ก็ ครึ่งค่ะ
อืม
ก็มีอยู่มีส่วนอยู่ค่ะ
เชื่ออยู่
อืม
เชื่ออยู่ค่ะ
อืม
ไม่ได้ขุดมาเรื่อยๆหรือว่าตรงดิ่งมาตรงนี้เลย
ขุดขุดตรงนู้นนั่นก็จอด
ก็ ก็จด จดมาแล้วก็มา
ว่าจะไปขุดตรงนู้นน่ะขอด
ตรงนี้เลยค่ะ
อืมจะไปจะขุดตรง
ครับตรงโค้ง
ฝั่งนู้น
โค้งนู้นว่าจะไปทางนู้น
แต่ว่า
ตรงนู้น
เลยแต่
เออ
เมื่อวานรูมันเยอะเนอะ
แต่ ฉันเรียกเขาไว้ว่า
ก็
อยากขุดตรงนี้
อยากขุดตรงนี้
ค่ะ อยากขุดตรงนี้
ก็เจอเลย
เจอเลย
ขุดไป
ก็ขุดเรื่อยๆค่ะ
ขุดมา
อ่าฮะ
ได้ประมาณสิบกว่าตัวแล้วปู
เอาได้สิบกว่าตัว
มาเจอ มุมนี้เจอรูหนึ่งผมก็นั่งขุด
อ่าฮะ
ขุดสามครั้ง
ครับ
สามทีก็ไปโดน
ครับ
ก็เลยรู้ว่า
อืม
ถ้าหินอ่ะแล้วทำไมเริ่มกว้างขึ้นอ่ะเสียมเสียบสับสับดู
อืม
มันเริ่มกว้างก็เลยสงสัยดิ
อืม ครับ
ขุดขุดแล้วเคลียร์เคลียร์ดูอ่ะเป็นไห
เขาก็เรียกลูกสาวมาลูกสาว
อืม
มาเอาขึ้น
ก็เป็นไหเอาโอ้น่าจะมีทองแหละ
เออดีใจ <laughs> ดีใจใหญ่เลยโอ้โห
ในใจก็ แอบนึกในในใจอยู่ในใจ
โอ้โหเอะแอมในใจเนี่ยโอ้โหรวยแน่น่าจะมีเออน่าจะมี
น่าจะมี ว่าคงจะมีแหละ
คงจะช่วยเราอยู่เขาว่า
แต่ไม่มีเลย อ่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีนี่
ค่ะ
ใบหนึ่งไม่มีใบสองก็ไม่มี
อืม ไม่มี อ่าถ้าถ้าไม่มีเนี่ยคิดว่าจะมีโชคไหม
น่าจะมีอยู่ค่ะ
น่าจะ
เออ
เพราะ
มีอยู่
เรื่อง
ว่าไม่มีใครเจอ เพราะว่าอยู่เนี่ยเป็นร้อยร้อยปีแล้วก็น่าจะ
ไม่ ไม่มีเจอไห
อืมน่าจะ
ค่ะ
แบบนี้
เรามาเจอ
ลองค่ะ
ก็ถือว่ามีโชค
มีโชคอยู่
น่าจะมีโชคอย่างอื่นมาในชีวิต
ค่ะในชีวิต
ครับ
อืม อ่า
น่าจะเป็นโชคใหญ่อยู่ <laughs> ดังดังทั่วโลกค่ะสี่สิบค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับคุณผู้หญิงอายุเท่าไหร่
สี่สิบปี
สี่สิบ คุณผู้ชาย
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าปีอ่าผู้หญิงสี่สิบปีอ่าผู้ชาย
ย่างสี่สิบห้าอีกไม่กี่เดือน
สี่สิบห้าปี อืมโอเคครับ
ครับเกิดปีสองศูนย์สองห้า
สี่สี่ย่างสี่ห้า
อืม
ครับ
อ่ะ
เมื่อสักครู่นี้ได้ดูบรรยากาศชาวผมก็ได้สัมภาษณ์ชาวบ้านไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องให้บรรยายอะไรมากมายขี้เกียจเล่า <laughs> เอาเอาแค่ตัวเลขบางคนอยากได้แค่ตัวเลขเท่านั้นแหละผมรู้นะใช่ไหมเออใครรู้ใครเห็นแตกต่างไปกว่านี้พิมพ์ใต้พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะสรุปตัวเลขให้ฟังนะครับว่าเมื่อสักครู่นี้ในคลิปมีอะไรบ้างมีสามเจ็ดหกครับสามเจ็ดหกเนี่ยกำนันนะครับกำนันไปเห็นแล้วไปแอบ จิกลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง <laughs> คู่หนึ่งหรือเปล่าเออประมาณนั้นอ่ะสามเจ็ดหกนะครับเป็นเลขของกำนันในส่วนของเก้าแปดหนึ่งเป็นเลขธูปและก็ศูนย์เก้าห้าเป็นเลขธูปที่ชาวบ้านจุดธูปขอโชคสองคู่นะครับมันก็คือเก้าแปดหนึ่งแล้วก็ ศูนย์เก้าห้า ไอตัวศูนย์เก้าห้าเนี่ย ตัวข้างล่างเนี่ยครับมีประเด็นหลายคนแหละมาตีเพี้ยนหลายคนอ่ะบางคนก็เห็นเป็นเก้าเก้าห้าก็ได้ เก้าหกก็มีนะครับเอาท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนอะไรยังไงคอมเมนต์ ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ นะเป็นแนวทางท่านอื่นๆเผื่อมีโชคด้วยกันเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปในโอกาสหน้านะเดี๋ยวจะลงให้คุณยายตัวสั่นเกิดอะไรขึ้นสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ